แนวทางแผนเทรดในคู่ของ ยู แคนาดานะครับ เราเห็นนะครับว่า ยู แคนาดานั้นเกิดการทำ swing low higher high ใหม่ของเมื่อวานนะครับทำให้เรามองว่ามีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนว รับ swing low ด้านล่างนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับในชุดโซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่โซนแนวต้านแถวราคา หนึ่งจุดสามสี่สี่ศูนย์ นะครับกับ หนึ่งจุดสาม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  นะครับส่วนแนวต้านที่สองก็จะอยู่ที่ประมาณราคา หนึ่งจุดสามสามสองสาม กับ หนึ่งจุดสามสามหนึ่งเจ็ด เราจะรอสัญญาณนะครับให้เกิดสัญญาณนะครับ retest throwback ลงมาที่โซนแนวต้านก่อน แล้วรอสัญญาณ chart pattern กลับตัวนะครับในรูปแบบของ Double Bottom นะครับ Invert Head and Shoulder หรือว่า คิว เอ็ม นะครับเกิดสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งนะครับ แล้วเราจะรอสัญญาณทำขานะครับในส่วนของ Higher High แล้วเกิด Higher Low แล้วก็ รอสัญญาณนะครับที่ พี เอ buy นะครับ เราก็จะ buy กลับขึ้นไป ครับไปเก็บกำไรที่โซนราคา หนึ่งจุดสามสามเก้าแปด นะครับ ถ้าโซนแนวรับแรกรับอยู่เรามารับที่สองนะครับ แล้วรอสัญญาณนะครับ นะครับ ว่าจะเป็นสัญญาณ คิว เอ็ม Double Bottom Head Invert Head and Shoulder พวกนี้นะครับ แล้วรอสัญญาณให้ยกสัญญาณ Higher High ขึ้นมาก่อน ครับแล้วกด Swing Lower Higher Low นะครับ แล้วก็ buy กลับขึ้นไป ครับเก็บกำไรที่ราคา หนึ่งจุดสามสามเก้าแปด ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งในโซนแนวรับนะครับ โซนแนวรับแรกนะครับ buy limit ที่ราคา หนึ่งจุดสามสามสามหก โซนแนวรับสองนะครับ จะ buy limit ที่โซนราคา หนึ่งจุดสามสามสองหนึ่ง Stop loss นะครับ จะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดสามสามหนึ่งศูนย์ ที พี ก็จะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดสามสามเก้าแปด อันนี้เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว ยู แคนาดานะครับ